ช่วงนี้ที่วัดโนนพระแก้วก็ช่างก็กำลังทำเจดีย์คือเห็นความคืบหน้าเห็นภาพถ่ายปลื้มใจปีติใจนะเพราะได้เห็นทุกขั้นตอนของงานสร้างเจดีย์ในครั้งนี้ สร้างเจดีย์ในยุค ที่ข้าวยากหมากแพง เศรษฐกิจฝืดเคืองหรือเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวการทำบุญการชวนคนทำบุญ ก็จะ มายากลำบาก คนที่ทำบุญชาวบ้านที่ทำบุญ หรือญาติโยมที่รู้ข่าวแล้วทำบุญ ก็ทำด้วยความ ตั้งใจก็คือแบ่งทรัพย์ที่มีอยู่ออกมา ช่วยสร้างเพื่อให้มันสำเร็จ เมื่อเช้าไปบิณฑบาต ก็ พอเดินได้ก็บิณฑบาต บอกบุญกับญาติโยม ที่ ใส่บาตรตอนเช้าก็มี ญาติโยมเตรียมปัจจัยไว้ถวายตอนบิณฑบาต ก็ 4-5 ท่าน เห็นแล้วก็ ดีใจว่า พอแจ้งข่าวไป ชาวบ้านที่ใส่บาตรทุกวัน ก็อยากจะเห็นเจดีย์เห็น เจดีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ได้ใช้งาน ก็คาดว่าถ้า คานเสร็จนะครึ่งหนึ่ง สามารถ วางแผ่นพื้นได้หรือ ทำเป็น ประโยชน์ใช้งานได้ส่วนหนึ่ง ในการ เพราะว่าในอนาคตใน ปีหน้านะไม่ใช่อนาคตหรอกปีหน้านี้ก็ เนื่องจากการสอบบาลี ที่วัดโพชัยที่ผ่านมา สถานที่คับแคบนะเพราะว่า 1,100 กว่ารูปที่ไปสอบในศาลา ปรากฏว่า พระเณร มีจำนวนเยอะ ถ้าฝนตก เพราะว่ามันมีบางส่วนที่กางเต็นท์ ถ้าฝนตกเนี่ยก็จะสอบทำการสอบไม่ได้ เพราะช่วงมีนาเมษาช่วงเดือนกุมภาช่วงเดือนกุมภาบางปีก็มีฤดู ฝนหลงฤดูหรือว่า พายุร้อน พายุฝน พายุร้อนเข้ามา การสอบก็จะ เกิดอุปสรรค คือถ้ามาสอบที่วัดโนนพระแก้วก็ ตรงเจดีย์ก็จะทำเป็นลานสอบ ถ้าอาคาร ชั้นสองสำเร็จ ก็พอรองรับได้ เพราะว่าก็มี หลายอาคาร ที่ชั้นที่จอดรถก็สะดวกสบาย